ก็ของมันคู่กัน
อินตื่นเร็ว ไปบ้านพ่อใหญ่จูกัน
มีอะไรเนี่ย
เดี๋ยวก็รู้
ไปเร็ว ไปเร็ว
โอ้ย
อ้าวมา นั่งเลยครับนั่งเลยเชิญนั่งเลยครับ
ครับ
ครับ
โอ้ป้าเพียน
เชิญเชิญเชิญ
เนี่ยพอทับ กับหนูข้าวหอม เขาร่วมมือกันเซอร์ไพรส์พี่อินเลยนะ
จริงเหรอ
นี่พ่อทัพนี่เขาเก่งจริงๆเนาะมาอยู่ไม่นานน่ะช่วยชาวบ้านไปตั้งหลายคน มาพวกเรา เริ่มกินได้
มา
นี่นะอันนี้สามชั้นนะ นะหยุดทุกคน
ขอโทษครับ แต่ ผมว่าเราไม่ควรใช้ตะเกียบที่จะกินเนี่ย เอาไว้คีบหมูดิบนะครับ
แต่เฮาก็กินอย่างนี้มาเมินแล้วนะบ่หันจะเป็นอะไรอย่างเลย
อ๋อเหรอ เฮ้ยไม่ได้ ตอนนั้นยังบอกรู้ ตอนนี้เรารู้แล้วใช่ไหมครับเราก็ต้องเอาตะเกียบของเราเนี่ยนะ จุ่มลงไปในน้ำซุปร้อนๆเพื่อฆ่าเชื้อก่อน
นี่ จุ่มเลยจุ่มเลยครับ
ผู้ใหญ่ครับ แต่ผมว่ามันก็ไม่ได้อยู่ดีครับ
เอ้า แล้วเนี่ยจะได้ละกับนี่ เจือเขาเตอร์ ไอลาเนี่ยเก่ง ช่วยตึงลูกป้าปั่นป้าจิตติกาด้วยนะ
มาละมาละ
ถ้างั้น
แล้ว ยังไง
อ๋อนี่ไงถ้าเราเอาตะเกียบ มา ตะเกียบเหมือนตะเกียบเหมือนช้อนกลางมาหนีบเนื้อสัตว์อะไรอย่างนี้ได้ไหม
อันนี้ได้ครับป้าเพียรอันนี้ดีมากครับ อันนี้ดีมากครับ
ตะเกียบกลางเอาตะเกียบกลางคีบหมูดิบ
มาเราได้ตะเกียบกลางละ
ได้แล้ว ข้าวหอมอยากกินแบบไหนลูก
ขีบลงเลยขีบลงเลยเอาไหม จับเลย ย่างหมูแมลงมาคนนี้
นี่คุณกินหมูกระทะด้วยเหรอ แล้วไข่มันดีหายไปไหนหมดอ่ะ
ลืมไว้ที่กรุงเทพ
งั้นอย่างปีอินบอกฮอปีทาว่าปีละเจ้า
โอ้ยนั่นสิคะ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะข้าวหอมทำไมนะ
มันบ่ถูกต้องนะเจ้าปีอิน ปีอินสอนข้าวหอมว่าไข่แก่กว่าก็ต้องเป็นปี
<laughs>
แก่ขนาดนี้เรียกคุณอาได้ไหมคะ
ได้เจ้า
ได้ใช่ไหมคะ <laughs> อาทับนะ <laughs>
ลองหน่อยไหม
จะดีเหรอครับ
เอา ลองแซ่ <laughs> ชน โอ้พอแล้วมั้งชน ชน
โยนผู้ใหญ่
ปัง
ผู้ใหญ่
เอา
ไม่ไหวแล้วเหรอ
ยานี่มันดีจัดนัก เจ็บตรงไหนรักษาได้
เอ้ย
ล้อเล่นวันนี้มันคือ กำลังเสือโคร่ง
ผู้ใหญ่ ไม่ ผมจะบอกผู้ใหญ่ให้นะ
ว่า
เราเนี่ย มันไม่ได้ต้อง
คุณเมาแล้ว
เอ้ยกู อะไรนะเมื่อกี้ กลับบ้านเหรอ
กลับได้ไง
กลับได้ไงใช่ไหมผู้ใหญ่ อิน ฟังนะ เราเนี่ยยังเด็กอยู่ จะไปไหนเนี่ยต้องรอผู้ใหญ่ก่อน
ใช่
ผู้ใหญ่เขายังไม่ ผู้ใหญ่ อยู่กับผมก่อนผู้ใหญ่ ผมยังไม่อยากกลับบ้าน ผู้ใหญ่ See you tomorrow the way โอ้ยเมื่อย
อะไร เฮ้ย
ไอ้โอ้ ฮัลโหล ก่อนตรงนู้นสบายดีไหมครับ
คุณ เงียบๆก่อน เดี๋ยวชาวบ้านก็ด่าหรอก
หนาว
ไหนว่ากินเหล้าเก่งไง
ก็อินเป็นคนบอกพี่เองนะ ว่าชีวิตคนเราเนี่ยมันสั้น กินกินไปเถอะ ใช่ไหม
แล้วส่วนที่บอกว่าไม่เดือดร้อนคนอื่นเนี่ยข้ามไปเลยเหรอ ฮะ
เดือดร้อนไข่
อินนี่ไง เนี่ย
<laughs> น่ารัก <laughs> ไหน เรียกตัวเองว่าอินอีกทีสิ แล้วเรียกพี่ว่าพี่
สนิทเนาะ โอ๊ยโอ๊ย
สนิทแนบแน่นไปเลยครับ
นี่คุณ เขาไม่ได้เรียกสนิทเว้ย เขาเรียกแบก โอ๊ย
ดูแบบอะ
ฮะ
ดูแบบอะ เหมือนพี่ต้องหาอิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำอะไรอะ
ถ่ายรูปให้หน่อยครับ
เอ้ยอย่า
อย่ายุ่ง
โอ้ย
โอ้ย เอ้ยทำไรอ่ะ
โอ้ย เมาหมดสภาพแบบเนี้ย ถ้าแฟนคุณเห็นจะด่าผมมันเนี่ย
แฟนใคร
ก็แฟนคุณไง ก็ที่แม่คุณให้ดูดวงให้ว่าจะแต่งเมื่อไหร่อ่ะ
โอ้ ไม่มี แฟนเฟิร์นอะไรตอนนี้ไม่มี พี่แล้วนะ เลิกไปนานแล้ว
เหรอ เลิกทำไมอ่ะ เฮ้ยหลับแล้วเหรอ เฮ้ย
หมอดูไง เพราะหมอดูไง เฮ้อ แม่งไปดูหมอดูมา แล้วบอกว่าไม่ใช่เนื้อคู่ เนี่ย โอ้โห
ไปไปไปไม่ไหวแล้วนะ
ไม่เชื่อหมอดูอิน แล้วแม่งก็บอกเลิกพี่เลย
โอเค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  โอเคนอน พักก่อน
เดี๋ยว
โอ้ย โอ้ย อะไรเนี่ย โอ้ย อะไร โอ้ย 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 โอ้ย
น้องอินครับ เช็ดตัวให้พี่ทับหน่อย
จะบ้าเหรอ
อิน เช็ดตัวให้พี่ทับหน่อยไม่งั้นนอนไม่หลับ
โอ้ยอย่าเยอะไป นอนได้ละอย่าเยอะ
โอ้ยมันร้อนอ่ะ
เออเดี๋ยว โอเค เดี๋ยวหยิบมาให้ แป๊บนึง ลุกขึ้นมานั่งก่อน ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาก่อน มานี้ เอาหันหลัง
เราแม่ฮ่องสอนเนี่ย ทำไมมันแรงอย่างขนาดนี้วะ
อย่าดองก็งี้แหละ เอาเสร็จแล้ว ทีนี้นอนได้ยัง อุ๊ย
ยังอยากกินบะหมี่แบบวันนั้นอีก
จิตใต้สำนึกต้องการของอร่อยอะเนาะ เอา กิน จะได้ไปนอน
โอ้ ขอบคุณครับ
เมาแล้วมารยาทดีเนาะ
โอ้
เอ้ย
เฮ้ย ล้อเล่นล้อเล่น
ได้กินเมื่อไหร่เนี่ย
เราเลยเด็ มันร้อน ขอบคุณครับ ลองมั้ย เฮ้ยหยุด
เอ้า
ให้แค่ชิม
ดูแบบอะ เหมือนพี่ต้องหาอิน
แบกมาเยอะเลยเหรอ
พี่เป็นพี่ชายคนโต พ่อกับแม่ก็เลยคาดหวัง ที่จะเป็นที่พึ่งพาให้น้องๆได้ อยากให้พี่มีครอบครัวที่สมบูรณ์ อยากให้เป็นหมอ เพื่อที่จะได้ดูแลทุกคนในบ้านได้
เหนื่อยเลยดิ
ทำไงได้
ถ้าไม่เป็นหมอ พี่อยากเป็นอะไรอะ ว่าไงพี่ทัพ
อินเป็นคนแรกเลยนะ ที่ถามพี่คำถามเนี่ย เอาจริงไม่รู้จะตอบว่าอะไรดีอะ แล้วดันมาถามพี่ตอนเมาๆด้วยดิ ถ้าไม่อยากเป็นหมอ มันอาจจะฟังดูตลกหน่อยนะ แต่ตอนนี้พี่อยากอยู่เฉยๆ
งั้นพี่ก็ทำได้เลยดิ ตอนนี้ ที่นี่ พี่อยู่เฉยๆได้เลย ไม่ต้องแบกอะไรไว้แล้วนะ
เพราะความฝันอินเลยนะ ตอนนี้ชีวิตพี่เหมือนฝันเลย
ดีจัง
อืม ดีจัง
แค่อยู่เพื่อกันและกันก็เท่านั้น ไม่ว่าจะไกลแค่ไหน จะกลับมาเจอเรื่อยไป เพราะโลกนี้มีเธอแค่คนเดียว แค่อยู่เพื่อกันและกันก็เท่านั้น อยู่ข้างข้างฉัน ทุกวันก็พอ
ปีใหม่มึงกลับบ้านไหมวะ
น่าจะกลับแล้ววะมึงรู้ตามอ่ะ แล้วมึงอ่ะ กลับปะ
ไม่วะ กูว่าปีนี้กูอยู่ที่นี่แหละ อากาศแม่งดี
มึงดูชอบเชียงใหม่อย่างนะย้ายมาอยู่เลยไหมล่ะ
ก็เป็นความคิดที่ดีนะเว้ย แต่กูว่าเชียงใหม่แม่งวุ่นวายไปนิดว่ะ เอาจริงกูชอบแม่ฮ่องสอนมากกว่า
สงสัยมึงต้องมีเมียแถวนั้นละมั้ง
โอ้ยพี่ชอบแมวสอนจริงๆด้วย
พี่ตุล อิน พี่ทัพมาอยู่กับอินได้ไงครับเนี่ย
พี่เป็นแฟนอิน
กูบอกเลยนะว่ากูไม่เชื่อ
คู่แข่งมาแล้วพี่ก็ต้องรีบหน่อยป่ะ
ผมกับอินสัญญากันว่าถ้าอายุ30แล้วยังไม่มีใครเราจะคบกัน
ไปสัญญาแบบนั้นกับเขาได้ไงถ้าไม่ได้ชอบกัน
คบกับเพื่อนก็น่าจะสบายใจดีไม่ใช่หรอ
เคยใจเต้นกับตุลไหม ถ้าตุลเข้ามาใกล้แบบนี้ ใจเต้นไหม
จะบอกเลยว่ารัก ให้เธอได้ฟังจะกี่พันครั้งหากโชคชะตาให้เราจากกันคงไม่สำคัญเท่ามีเธอและฉัน ในตอนนี้หากไม่ได้รั ก ผ่านเลยแล้วกันไม่เอาชาตินี้สิ่งที่สำคัญแค่เธอคนดี บางทีที่เราได้รักอย่างนี้ ก็ของมันคู่กัน